มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอานันท์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วนั้นบัดนี้นายอานันท์ปันยารชุนนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินแล้วจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งตามความในมาตรา ยี่สิบเอ็ด แห่งธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ดังต่อไปนี้นะครับนายสนออูนากูลเป็นรองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกเผ่าสารสินเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์เกษมสโมสรเกษมศรีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายไพจิตรเอื้อทวีกุลนายมีชัยวีระไวทยะนางสายสุรีจุติกุลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกสามท่านด้วยกันรวมเป็นสี่ท่านพลเรือเอกประพัฒน์กฤษณจันทร์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมสองคนคือพลเอกวิมลวงศ์วานิชพลอากาศเอกพิสิทธิ์สาลิคุปนายสุธีสิงห์เสน่ห์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายวีรพงษ์รามางกูลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายอาสาสารสินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายวิเชียรวัฒนคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายอานัทอาภาภิรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอาจเตาลานนท์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เช่นเดียวกันกับนายโคสิทธิ์ปั้นเปี่ยมรัตน์ช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายนุกูลประจวบเหมาะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีรัฐมนตรีช่วยสองคนคือหม่อมหลวงเชิงชาญกัมพูและพลเอกวิโรจน์แสงสนิทพลอากาศเอกสุเทพเทพรักษ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคนที่สามนะครับ นายอมเรศศิลาอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลอากาศเอกอนันต์กลินทะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเรือเอกวิเชษฐ์การุญยวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายประภาสอวยชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายสง่าสรรพศรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงานนายกรสวัสดิพานิชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสมชัยวุฒิปรีชา ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แก่นายไพโรจน์นิงสานนท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนี้ได้แก่นายอรรถสิทธิ์เวชชาชีวะกระทรวงอุตสาหกรรมนายสิปนนท์เกตุทัตเป็นรัฐมนตรีว่าการนายวิระสุสังกรการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายเกษมสุวรรณกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัยนะครับหลังจากที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งกันแล้วรัฐมนตรีหลายท่านก็เปิดใจถึงนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานทีมข่าวททบห้ารายงานครับ
ต้องเดินหน้าในเรื่องประชาธิปไตยต่อ
รองนายกรัฐมนตรีนักกฎหมายมีชัยฤชุพันธ์แสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ท่ามกลางภรรยาและบุตรสาว
พื้น ถ้าเราเลิก
บอกว่างานแรกที่จะเริ่มทำในรัฐบาลชุดนี้คือการแก้ไขโครงสร้างกฎหมายให้สอดคล้องกับการพัฒนาของประเทศ
เราถ่ายเขาแพน เขาแพน คิดว่า
แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากก็ตาม
มันเรียบร้อยจริงๆก็คงแต่เมื่อเรามีจุดเริ่มต้นและมีเป้าหมายที่แน่นอนแล้ว การ ปรับโครงสร้างคงจะไม่ยากเพราะว่าจะสามารถ ทำในสิ่งที่จำเป็นที่สุดก่อนเพื่อเป็นแนวทางไว้ต่อไป เมื่อรัฐบาลนี้พ้นไปแล้วรัฐบาลใหม่เข้ามาก็จะสามารถเดินรอยตามนั้นไปได้โดยสะดวกขึ้น
ไอ้ตอบไม่ได้มันเอาไว้ก่อนนะอย่าเอาแล้ว
อานัทอภาภิรมจากผู้ว่าการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมอีกครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ยอมพูดอย่างชัดเจนเรื่องจะปิดหรือจะเปิดป่าบอกแต่ว่าภาคเกษตรต้องเป็นแกนกลางในการพัฒนาไม่ใช่ภาคอุตสาหกรรม
ถามไม่ได้กี่คนแล้ว ก็ยังมีความสำคัญ เกี่ยวกับประเทศชาติเกี่ยวกับความกินดีอยู่ดีของประชาชน ถ้าจะให้ภาคเกษตรยังตกต่ำอยู่ขนาดนี้ก็คงทำให้ประชาชนลำบากเพราะประชาชนส่วนใหญ่ยังอยู่ในภาคเกษตร อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องผลักดันให้ภาคเกษตรของเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมา
นุกูลประจวบเหมาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่บอกยังไม่สามารถพูดได้ว่าจะทำอะไรบ้างตอนนี้จนกว่าจะเข้าไปทำงานและพูดคุยกับหลายๆฝ่ายก่อนรู้สึกหนักใจบ้าง
หนักใจพอสมควรนะครับ เพราะว่าเห็นว่า งานนี้ก็เป็นงาน ที่ มีความรับผิดชอบมาก แต่ว่า ผมก็เคยเป็นลูกหม้อของกระทรวงคมนาคมอยู่ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งราวๆสิบ ร่วมสิบปีที่ผมเป็น รองอธิบดีกรมทางหลวงก็รู้จักผู้คนในกระทรวงคมนาคมมากพอสมควรผมก็เชื่อว่าคงจะได้รับความร่วมมือจากบรรดาข้าราชการในกระทรวงคมนาคมด้วยดีครับ
รัฐมนตรีหญิงคนเดียวในรัฐบาลชุดนี้สายสุรีจุติกุลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขอทำงานที่ถนัดคือด้านสังคมเยาวชนพร้อมทั้งสานต่อนโยบายเดิมของคนเดิมที่ทำทิ้งไว้
ด้านเองคงจะ ใช้นโยบายที่มีอยู่แล้ว นะคะเพราะว่าสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้มันมีประวัติศาสตร์ อันเนื่องนานแล้วก็ต่อเนื่องเพราะงั้นด้านคิดว่าจะสารงานต่อจากที่เราแล้วมา แล้วก็พยายามจะเพิ่มประโยชน์ให้มากขึ้นว่าอะไรที่จะตกประโยชน์กับเด็กเยาวชนสตรีให้มากที่สุดค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ศาสตราจารย์ประภาสอวยชัยบอกว่าช่วงเวลาทำงานในระยะสั้นนี้จะพยายามส่งเสริมความเป็นอิสระและก้าวหน้าทางด้านตุลาการให้มากที่สุด
ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เหนือเกล้าด้วยกระหม่อม และผมพยายามปฏิบัติหน้าที่ ด้วยเต็มสติปัญญาความรู้ความสามารถ เรื่องแรกที่สุด ทางกระทรวงยุติธรรมก็คือว่า ต้อง พยายามให้การพิจารณาพิพากษาอรรถคดี เป็นไปด้วยความรวดเร็ว และถูกต้อง แล้วก็พยายามส่งเสริม ศาลยุติธรรม ให้เป็นอิสระ ตามพระธรรมนูญศาลตามธรรมนูญการปกครอง
ในขณะที่ศาสตราจารย์ดรก่อสวัสดิพานิชซึ่งกลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่งบอกว่างานใหญ่ที่จะทำในช่วงนี้ได้แก่การขยายการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อประชากร
ศึกษาธิการเนี่ย มันก็ได้ก้าวหน้าขึ้นมาตามลำดับ พอมาถึงขั้นนี้ก็ สมควรที่จะได้ มีการ วางพื้นฐานเพื่อการพัฒนาต่อไปให้เรียบร้อยทั้ง เรื่องกฎหมายเรื่องโครงการต่างๆซึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่
นายแพทย์ไพโรจน์ นิงสานนท์อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้คลุกคลีอยู่ในวงการแพทย์จนกระทั่งได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในวันนี้พูดถึงการทำงานว่าจะต้องรอรับฟังนโยบายก่อนเพราะการทำงานอย่างเป็นระบบนั้นจะต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันร่วมกันทำงาน
ถ้าสุขภาพดีเนี่ยตลอดเราต้องการ แต่มันจะกระทบ
อืม
อันนี้สำคัญ
หมายถึงว่าสาธารณสุขจะต้องร่วมกับ
นั่น
ทุกหน่วยงานใช่ไหมคะ
งานสาธารณสุขโดยตัวมันเองเนี่ย ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ดร.อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีผู้ก้าวเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยความเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแม้ว่าจะมีระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นแต่ก็จะสามารถวางรากฐานที่ดีให้กับระบบได้
ผมคิดว่าแน่นอนฮะเพราะว่าของทุกอย่างที่จะทำเนี่ยนะมันต้องเกี่ยวข้องกับ การออกกฎหมาย ถ้ากฎหมายนี่ดีนะฮะ คงไม่มีใครกล้าที่จะมาเปลี่ยน คือของพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีพรรคไม่มีพวกอ่ะมันเป็นเรื่องของ เอ่อ ความอยู่ดีกินดีของประชาชนเนี่ยเป็นที่ตั้งก่อน
ชาย
สิปนนท์เกตทัศน์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการใหญ่บริษัทปิโตรเคมีแห่งชาติเย็นวันนี้
ซึ่งนานมาแล้วก็ลูกผมตอนนี้อายุตอนนี้
เพื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
อ่าเคยอายุยี่สิบเอ็ด แล้วตอนนั้นซี
ประกาศว่าเอกชนต้องมีบทบาทมากขึ้น
ไอ เอส วีนี่มันอายุสิบสอง ผมจำไม่ผิด
และพัฒนาอุตสาหกรรมควบคู่กับสิ่งแวดล้อม
นั้นก็สิบสี่ปี แล้วก็ลูกคนโต ก็เคยไป ซี ไอ เอส วี ผมคิดว่าหลักๆก็คงจะ ในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมนั้น เป็นเรื่องที่ภาคเอกชนมีบทบาทได้สูงมาก ภาครัฐบาลควรจะ ช่วยสนับสนุน และช่วยวาง หลักเกณฑ์กว้างๆ
ข่าว ททบ ห้า รายงานค่ะ